ประเทศไทยนี้ดีเพราะมีวิถีชาวบ้านประเพณีดีงามวัฒน
สวัสดีค่ะ มนต์รักททจ วันนี้วันวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ใจสร้างภาพไหมเดี๋ยวจะหอมแก้มไปดู
นี่โคโยนี่
โอ้โหยายจวบพูดได้ยังไงยายพิมพ์ไม่มา โอ้โห
ไปนานยังกับข้าวไปใส่นานยัง เออเขาก็ชี้ไปตรงนู้นนู้นนู้นน่ะไอเราก็ ชี้ไปไม่เห็นมีใครเลยเขานั่งฟังพระอยู่ ก็เลยเอาขนมมาจัดตรงนี้ไปแล้ว
ไม่มา บ่าย
แล้ว
อ๋อจะมาทางนู้นอ่ะยายมา
ทางโน้นน่ะ พระ
ไม่เรียบร้อยมาไม่ได้
ทางนี้เพื่อน
มาอยู่ตรงนั้นมันต้อง เคลียร์พื้นที่
ไอ้จวบมันคุยกับ พวกที่อยู่กับพระ แต่เพื่อนน่ะอยู่ตรงนี้มันไม่ให้ไปอยู่ทางโน้น
จากเลย
เออ
ถือขนมไปตรงนั้นน่ะ
ผมเดินโผล่ไปก่อนนี้ เพาะพันธุ์มันได้มันก็ดี
แน่นจมูก
นั่งนั่ง
คุณสังเกตเขาบอกว่า
มาประชุมบ่ายสองโมง
ก็นี้แหละมันมันมันนี่ตรงจอดรถนี่แหละ
ไม่ต่างกันเท่าไหร่เจอก็ไป
มันหลงซอยอ่ะนี่มึงมานั่งรับฝากรถหรือไง
นั่งไปสะพานที่สี่แล้วเจอ
นั่งรับฝากรถไหม
สะพานที่สี่
เนี่ยลงไปสองมา
กลับไปไปเครื่องมันว่าวันนี้มันจะมาแล้วสงสัยกลับไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้โทรหามันขับรถ ของไอ้นี่เมื่อกี้มันร้อยมันเสียไปยี่สิบแล้วเมื่อกี้เก้าชนไอ้บ้า เออ
กูไม่รู้กูจ่ายไปแล้ว
เมื่อกี้เก้าชนไงมันก็กินไปยี่สิบไงก็เหลือแปดสิบถูกป่ะ
นี่กูปักมึงต้องมาจ่ายให้กูอีกยี่สิบ
ทำไมล่ะ
ตามใหม่แล้วกูปักอีก
ก็กินไปแล้วไอ้นี่มา
กูไม่ได้เป็นผู้สื่อข่าวกูคนทำคลิป
เออมึงไม่ต้องทำหรอก
เอาเปล่าเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอืมกูทำทุกวัน
ๆวงไพ่ไปทำทำไม อ๋อ
โอ้แล้วมึงทำเป็นป่ะ
เคยเป็นสส
แดงกุ้งดำอะไรเขา
ไปยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดไงก็ถือ
มึงแนะนำหมดแหละแนะนำให้เขาเอาเงินออกกันทั้งนั้นแหละ
ไอ้พวกที่ไอ้พวกนี้มันเก่ง มันเขาเรียกมันอะไร
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่ใช่
แน่
นี่กิจกรรม
สบายตอนนี้
ไม่ใช่ไป
ทำทำไม
เปลี่ยนใจมาถึงปียังเนี่ย
ยังยังไม่ชนปี
ยังนะ
ปีอยู่เดือน
อ๋อ
ให้ไปแข็งแรง
วันที่สองกุมภา
ไปคนดีไป
เวลาเขาจะให้
แสดงว่า
นี่นั่งรถบัสได้ไหม
เปลี่ยนข้อมูล
อ้าวเมษาจะนั่งรถบัสที่
ได้เครื่องบินได้นะ
เมษานี่ ไป
แล้ว
ไปไหว้
ได้ไปตรวจดูไหมว่าร่างกายกับ
อาจารย์
นะ
แล้วแต่งงานเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์ ไม่ต้องแก่หน่อยนะ ผมจะแต่งงาน
ช่วยมันไป
ให้อาจารย์มันเท่าแก่หน่อย
ร่างกายกับไตใหม่เข้ากันได้ดีแล้วตอนนี้
มันต้องกินยากดภูมิไว้ตลอด
ผมไว้บอลผมตลกเลยนะจะบอก
ถ้าเข้าไม่ได้ไป
นะ
ต้องเทคแล้ว
จอไปเจอพวกนี้
เพราะว่าใช่เพราะหมอบอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนแล้วถ้ามันเข้ากันไม่ได้หมอไม่เปลี่ยนหรอกเสียเวลาหมอ แต่ที่ไปประเทศจีนเนี่ยเป็นถูกหมอจีนหลอกทั้งนั้นมันเข้ากันไม่ได้แต่ว่าคนจีนเขาขายไตได้กฎหมายเขาไม่ห้าม นั้นก็ไปซื้อมาหกเจ็ดแสนห้าแสน
ซื้อลองใส่ดู
ใส่แล้วก็กลับมาตายที่บ้านอยู่เดือนสองเดือน
ไปลงวัดห้วยแล้วไง
ในเมืองไทยก็หัวเราะบอกว่าเฮ้ยที่เขาใส่ให้มาน่ะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกมันต้องเช็คเลือดกันเกือบปี
ท่านครับ
นะ
ก็คือในนั้นได้ปีปีงบมาเนี่ย
แล้วจริงๆจะทำ
ยายาเอาไปจริงๆเอาไป
เอาไปจริงๆที่จินดามาขึ้นบันดอนนะ
เอาไปบ้าน
ของนี้แหละ
ปฏิบัติ
ละห่าง
เอาเฮ้ยไก่ขันอีกแล้วเว้ยเฮ้ยไปเว้ย
สั่งสองสามรอบเลย
เออ ได้เวลา ไก่ขันแล้วไง ตื่นตื่น
ได้เลิกแล้วอ่ะ
ไก่ขัน
ไก่ขันได้เลิก เล็กเดี๋ยวไปเอาขนมมาหน่อยสิเล็ก ขนมเล็ก
อันนี้คือ คือ เพื่อนร่วมร่วมรุ่นเพื่อนร่วมรุ่นพระปฐมวิทยาลัย ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ สิบสองนะ วันนี้ที่บ้านชานศิลป์นะฮะทำบุญครบรอบ วันที่แม่เขาเสียไปเสียไปเมื่อยี่สิบปีแล้วใช่ไหม ยี่สิบปีแล้วคุณพ่อยังอยู่ฮะเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดฮะก็เป็นล่มโพล่มไทรของบ้านนะฮะ
นี่มึงจะทำคลิปมึงจะถ่ายรูปกู
เนี่ยถ่าย คือคือจะบอกว่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นนี้เป็นรุ่นหน้าตาดีนะฮะ ที่มาเนี่ยนะ
นี่แล้ว กลายเป็นสมาชิกบ่อนเดียวกันหมด
โอเคโอเค
ไปดูในห้องด้วยอะไรหม้อมืออะไรเอากลับด้วย
ตายฮะซ่อนทองเมียไว้ที่สำคัญเดี๋ยวรูดให้หมด ล่นหมด แล้วทำไมไปซื้อไอ้กางเกงอย่างนี้บอกซื้อแบบไอ้ยางยืดแล้วไม่เกี่ยวปุ๊บไม่ก็หูรูด นี่มันใส่แบบนี้มันช่วยตัวเองไม่ได้ไปใส่ แล้วเขาติดให้นะไม่เข้าไปว่าอีก คนดีอย่างนี้มึงแข็งแรงอย่างนี้มึงติดไม่ทำไม่ได้เลยเออ เพราะว่าเขาลิ้น
นำนำเฮ้ยมึงไม่เป็นแล้วไปฮะ
เป็นแต่วันนี้ยังไม่เป็น
เดี๋ยวก็ตาย
กูให้มึงเป็นหัวหน้าห้องไปก่อน
วันนั้นวันนั้น
เดี๋ยวหัวหน้าห้องว่างกูก็เป็น
เล่าให้ต่อฟังว่าหมอบอกว่าอยู่ไปให้ลุงให้ลุงอีกสามสิบปี ไอ้ต่อหัวเราะใหญ่ถามว่าแล้วมึงจะอยู่ไปทำไมว่าสามสิบปีบอก
หมอคนไหนพูดวะ
รอรอเผาศพเพื่อนในหมดแล้วกูค่อยตาย
เฮ้ยหมอคนไหนพูดวะ พูดกูนึกกลัวจะวันนี้แหละว่าว่ามึงอยู่สามสิบปีกูไม่รอมึงนะเนี่ย
เพราะกูได้ตายคนอายุยี่สิบสอง
ตอนดีๆก็
ไอ้ต่อกลับมาอยู่บ้านนะ มันอยู่นครปฐมใช่ต่อ
อ่า
นี่
ไอ้ต่อมัน
คนดีๆเมียเดินหน้าเดินหลัง ไปนั่งไปอย่ามาเกะกะไป เนี่ย พอตอนนี้มานั่งมาเมียเมียนั่งมาเรียกอยู่เลยดูที่ดูที่กางเกงใส่ไม่แน่นไม่โอ้ อุ้ย ไม่รู้ใครเวรใคร เรียกเขาเข้าเวรแล้วดีๆอะไรเมียไม่เคยอยู่กับเมียไป ตอนนี้มามองหาเมียเมียไปไหนเออ ผมไปบ้านเขาเนี่ยซื้อนมตัวไม่อยู่หรอกแต่เสือกโทรมาเมียกูอยู่บ้านเปล่าวะ อ้ากูมาเจอเมียมึง แล้วยังมาจะมาโทษเมียอีกนะว่าเมียไม่อยู่บ้านแม่อยู่นู่นไปไหนวะสัมภาษณ์
หาเด็กเปล่า
ไม่รู้มัน แล้วปากนี่โอ้โหปากแข็ง ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ต้องปฏิเสธไว้ก่อนดิไม่ไม่จำนวนด้วยหลักฐานจำนวนด้วยหลักฐานยังปฏิเสธเลย
รู้ไหมมันชาวลิตบอกว่าแม่กูทีนี้กูไม่เจอมันแหละ ทำไมใส่เกงแล้วมัน ใส่ไม่ได้มันว่า คนแข็งแรงนะ ทำยังทำไม่ได้ไม่สำเร็จ แค่ใส่กระดุมเนี่ยใส่ไม่ได้จริงเปล่า
หมอหมอแล้วอะไรมันพองตรงนั้นอ่ะ
นี่
นี่มันพองปูดขึ้นมา
ไม่ถ้ารถนะผมมาเนี่ย ผมแซงมารถมันผมไม่รู้แต่แล้วรถเบนซ์นะก็กลายเป็นมันเดินหน้า ถอยหลังต้องล้อไม่ดับแล้วต้องเดินหน้าถอยหลัง
จะขอถอยจอด
ลงมายืนมันดู เกือบสิบนาทีไม่อยู่นะ นี่เมียเดินเข้ามาแล้วมันเดิน ผมเลยเจอเฮียชาวลิตผมบอกเฮ้ยมึงจะเดินหน้ามันอ่ะเขาจอด จอดเดินมาว่าดูที่กางเกง นี่มึงสอบใหม่แล้วอนุบาลซอยห้าก็ได้ไม่ก็สุตีทรนะ
เฮ้ย
กล้ามเนื้อนี่มันเหี่ยวเลยนะ
เฮ้ยถ้าสอบไม่ได้สอบวัดใหญ่เอา
จะไปเที่ยวเมืองการทุกวันเนี่ยเดี๋ยวบอกเมียให้รู้ โทรทุกวัน โมอยากไปหา แล้วไม่ได้ไหมไม่ได้
บอกไว้เนี่ยระวังล้ม
แล้วมึงมานครปฐมอ่ะกูว่างกูก็ไปแล้วมึงจะมาให้กูมารับหรือไง
เวลาเดินอ่ะ
ไอ้เหี้ยวันหนึ่งโทรสามสี่หน กินข้าวยังมันเรื่องกูกินไม่กินมึง นี่เรื่องจริงๆนะไม่ใช่กูไม่ได้ออนตีน
ปวดนะ
จวบ
หมอเกงตัวนี้ที่เราไปซื้อลงลงเรือด้วยกันใช่ไหม
ไหนไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่เกงใหม่
แล้วมึงยังไม่นอนเลย
แต่ไม่ใช่ใหม่ปีนี้นะซื้อมานานแล้วไม่ค่อยได้ใส่
ก็ยังใหม่อยู่
เพราะไม่ใช่กางเกงมันผ่อนผ่อนหมดถึงใส่ แม่งมันขายหน้าบ้านผ่อน นี่เมียให้ไปซื้อโทรศัพท์หมื่นนี่เรื่องจริงเลยซื้อไอ้เยลพาไปซื้อโลตัส เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหลือหนึ่งร้อย โทรไปบอกเมียบอกเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว กูทำเงินผ่อนเดือนละพัน ตังวัวอยู่นี่หมื่น ใช้ไปเรื่อย
ยี่ห้อด็อกเกอร์
เดี๋ยวบอกมาแล้วนะไม่ต้องเสือกส่งอะไรไปที่บ้าน เดี๋ยวผมมาจัดการแค่สิบเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ยี่ห้ออะไร
ไอของโมโต ทีสี่พัน มีไอ้ลูกสาวอยู่เมืองนอกให้ซื้อให้แม่วันเกิด เกิดวันที่สิบเอ็ดเราซื้อก่อน
มึงเข้ามานั่งใกล้ๆดำได้สบตากัน
ได้ไม่ได้
คนรู้ใจกันเออ
มันมีอาถรรพ์ มึงมาถ่ายรูปรวมกันมันหายไปทีละคนอีกบ้า
มันกลัวตายก่อน
ไม่ได้กลัวตายกันเอาไว้
ไอ้ยา
เฮ้ยแต่เขาเป็นคนดีนะ
ไอ้เกิดนะทุกวันนี้
เขาโทรหาเพื่อนเพื่อนกินข้าว
พอขึ้นรถบอกไอ้เกิด
เราอยากไปหาเพื่อน
แข็งแรงดีด้วยเวลา
กินยางยาง มึงจะมาไหมไม่รู้จะไปอย่างไร อยู่อย่างเงี้ยเราบอกเดี๋ยวเราไปหาเองมาอีกแล้ว
อาจารย์จะไปแล้วนะ
แล้ววันนั้นชาญศิลป์ดันไปบอกเนี่ยรอชาญศิลป์อยู่โอ้ยพวกนี้มันอย่าไปพูดกับมันเลยมันไม่มารับเราหรอก ไม่ไม่ใช่สมน้ำหน้ามัน กูน่ะดีแล้วมึงไม่มึงเคยไล่เมียมึงไม่ให้เมียมึงส่งอ่ะก็ไปกูเป็นเมียกูก็ไล่มึงไปมึงก็ไปดิ จริงป่าวว่าจ้ว วันนี้ใส่มึงยังนี้มึงได้แข็งแรง ไม่ไหว เนี่ยกูก็ไม่ได้เป็นญาติกับมึงมึงตายมรดกก็ไม่ให้กูแต่โทรหากูทุกวัน ไอ้เหี้ยจะฝากใช้หนี้หรือไงวะ เฮ้ยอย่าโกรธนะเพื่อนเนี่ยมึงทำเงี้ยเก่งรู้ดิ
เออเออ
นี่วันหนึ่งเนี่ยไอ้พวกเนี่ยมันไม่มีงานทำ
เนี่ยมัน นี่มันทำ
ถึงนู่นเลยพอ ไม่มีงานทำ ดึงเข้าดึงออก มึงนั่งเฉย
ๆมันคงเสียดายข้างในเหมือนกัน
อย่าทำให้เมียรำคาญมึงทำให้เรียบร้อยก็ทำให้เรียบร้อยแล้วปวดเยี่ยวก็บอกเขา ฮ่าเที่ยวทำโดยพละการ เดี๋ยวก็ว่าคนนู้นคนนี้ไม่ช่วยมึงอีก มึงทำอย่างนี้มันก็เหมือนกับโลกอยู่คนเดียวเดียวดายจริงๆเขาดูแลมึงอ่ะลุกอีกอะ
เดี๋ยวมึงก็ตาย
แช่งกูอีกโกรธกูก็ แล้วดูมันยืนแอคมาเนี่ย มึงจะยืนทำไม
มึงกำมึงเก่งอย่างงี้ไว้
ดีนะดีนะเมื่อกี้เขาเข้ามาเห็นเปล่าพละเว้ยพละเว้ยจะเตะบอลอีกแล้ว
ไปหาซื้อตามห้างชั้นนำเก่งอย่างงี้
ไปชั้นนำอะไรขายร่างบิ๊กซีตัวละร้อยกูซื้อตั้งหกตัวกูใส่ไม่ได้อย่างมึงนั่นแหละ
ร้อยเก้าเก้าอ่ะ
ร้อยร้อยเดียวตอนนี้ขึ้นร้อยยี่สิบแล้ว
ดูใช่มันทำเลียนแบบ
ไม่ไม่เลียนแบบแบบมึงซื้อที่เดียวกับกูเนี่ยเหมือนมึง มันเถียงกูอะโธ่กูคล้องกับมึง เนี่ยนั่งเดี๋ยวก็ดึงเข็มขัด แล้วก็เอาอีกแล้วหลุดอีกแล้ว นี่มึงจะ
ไอ้เขี้ยวล็อกไม่อยู่
ไม่เขาจะให้เมียเขามาเอาใจดูแลอย่างเงี้ย ไม่เหมือนเด็กกูบอกมึงไปสอบอนุบาลไปซอยห้าก็ได้
เส้นละสี่สิบบาทได้แค่นี้ก็ดีแล้ว แม่งไปซื้อ ไปซื้อ ข้างกระทรวงมหาดไทย
ผูกคอให้
เส้นละสองร้อย ซื้อตลาดตอนเช้า
อย่าดื้อดิไอ้ดำเนี่ยกูพูดต่อหน้าเพื่อนๆเนี่ยมึง
ไอ้นี่มันเข็มขัดข้าราชการเนี่ย
ใช่ไหม ดื้อไหม อย่าดื้อ มึงอย่าอย่าเมียเขาเรียกมึงพ่อพ่อดีไม่เรียกปู่
ก็มาเอาผมไปซัก เอาไปใส่เครื่องเลยไม่รู้ว่าผมขัดอยู่ในนั้นหรือเปล่า หอบมาได้ก็เอาไปลง
วันนี้
ท่านหนังเส้นนั้นตั้งสามพันเจ็ดนะ
เมียถามเมียได้อะไรมั้งอ๋อนี่บานเลยพี่ ยก ยกให้หมด
เอาไปปั่นเสียหมดเลย เป็นคลื่นยิกยิกยิกหมด
เดี๋ยวพ่อไปส่งฮะ แล้วรถไปหมดเหรอ เออค่อยไป
เนี่ยไอ้โถมมันมันบันทึกที่นี่ แม่งแค่เกิด เนี่ยเกิดคดีเกิดแล้วตำรวจไม่ต้องสอบปากคำหรอก เอานี่ไปเปิดรู้หมด เล่นไพ่ตรงไหนใครป๊อกกี่ตาใครอะไร
แล้วตกลงนี่เจ้ามือเสียคนเดียว
ไม่เจ้ามืออะไรนะก็พา
เจ้ามือไม่เสีย
ใครเสีย
ไอ้ถม
เฮ้ยกูไม่ได้เป็นเจ้ามือ
มึงก็ดูชื่อดิถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
มันไม่ได้เสียอะไรเลย
ไม่เสียอะไรเลย
มันบอกให้สักมึงเอาตังค์ไปกูให้มึงนะตังค์มันให้กูแล้วกูก็ไปซื้อเบียร์มา มันเสียอะไรมันก็กินมันกินเยอะ
เล่นได้แล้ว
เป็นค่าเบียร์ไป
เฮ้ยเฮ้ย ได้ยิน
นี่ไม่บอกงี้อ่ะคนไงถมมันจะเล่นเสียได้ไงเพราะมันเล่นโก นี่มันบันทึกไปเถอะ
ไอ้ผมไปซื้อไอ้ผมไปซื้อเบียร์มาเลี้ยงกู
โอ้แม่ไพ่ไม่มีแต้มมันบอกยังไม่ดูเลยเก้า มันล้วง ไอ้เบอร์เก้ามาบอกเนี่ยกูเก้ายังไงมาเก้าจริงๆ
ไอ้เปียมึงเข้าไก่อะมึงมึงต้องลงทุนมึงขายไก่มีกำไรนะแต่ว่ามึงมีตังค์ให้ได้ใช้เพราะว่ามึงต้องซื้อแมสมาใส่ แล้วใส่แล้วก็เอาจะเล่าไก่ก็ถอดทิ้งแล้วก็ใส่ใหม่เอาจริงๆเพราะไก่นี่มันเชื้อเยอะ
เชื้อราเยอะ
นี่ปกติเขาไม่เข้ามาพวกเราเข้ามามันไม่เข้า
ไม่ซื้อกล่องแมสมาวางไว้ที่หน้าเล้าไก่เข้าไปปั๊บ
นี่เคยไปเที่ยวเขาดินเปล่าต้องซื้อตั๋วนะ วันนี้เขาให้เข้าฟรี มึงเที่ยวไปว่าพอ วันนี้ฟรีไม่ต้องซื้อตั๋ว
เฮ้ยเขาบอกหกสิบเข้าฟรีหมด หกสิบขึ้น
สวนสัตว์บ้านดอน
จริง ไปมึงก็ไปบอกเลยนะว่า
พอได้ยิน
ผมอายุหกสิบแล้ว
แล้วแล้วไอ้ตรงนี้มันให้เข้าอ่ะ
ที่ไหน
ให้จะเข้า
ไป
ไปวนไปเนี่ย
แวะเยี่ยมแม่ทัพหน่อยท่านคงดีใจเพราะเพื่อนๆไปไม่ค่อย
เขา เขาจะชวนมึงไปทำสงคราม
ไปเที่ยวดูก่อนดิ
นี่จะไปหาแม่ทัพจะไปสมัคร
ไปให้มันวุ่นวายไปแล้วประชุม
ไม่ใช่รุ่นกินกับยาก
ครับ
เรารุ่นหน้าตาดี
กินได้ทุกอย่าง
<laughs>
ไม่กินกับยาก
เอาพวกเราเจริญรุ่งเรือง เป็นอันว่าแยกย้ายกันกลับ ภูมิลำเนา นะ พกความโชคดี กลับกันทุกคน
ไปก่อนไปด้วยเนี่ย คุณไป